โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะเป็น drake ไปล่าโจรสลัดที่เราต้องไปล่าโจรสลัดเพราะจริงๆเรา drake มันอยู่ฝั่งทหารเรือเป็นแบบสายลับหน่วยซอสเซิร์ฟนี้นะมีพวกเราด้วยเอาไงดี เจ้าหมอนี่เหรอแช่อะไรเนี่ย แช่อะไรเพื่อน เฮ้ยไอหมอนี่มันจะตายแล้วดีกว่ามีเสือนี่ไงเพื่อนไล่เสืออยู่ไล่ไปนะเพื่อน เฮ้ยแต่เสือมันมาหาเราเราก็จัดเลยครับ ดึงกลับมาปึ๊บ ปึ๊บแตก ตอนแรกว่าจะให้เพื่อนหนึ่งหนึ่งกับเสือ เสือมันมาหาเรื่องเราเองอะ ใครวะเนี่ย เฮ้ยกำลังสู้กันอยู่เฮ้ยทำไมมันเดินทะลุแมปอ้าวตรงนี้เดินทะลุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเดินทะลุออกมาได้นาย ทำไมไอ้นี่มันอะไรเนี่ย ดึงกลับมาเอ้ย ไม่ใช่เรา ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละคนนะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ปึ๊บ ปึ๊บ ตูดมาดิ มันเปิดเผายัง ยังไม่เปิดเราก็ยังไม่เปิดครับ ตุ่ม อ้าว ปึ๊บดูดมาดิ ปึ๊บอ้าวแตกแล้วนี่หว่า มีเพื่อนเราอีกแล้ว <laughs> ผลสายฟ้าสองผล นี่เหรอไอ้นี่มันหนีเลยหนีไปไหนเพื่อน งั้นน่ะ เอามันเลี้ยวกลับไปทำไม จับมันไว้ อือ ดึงมาเน่ปึ๊บอ้าว เอาได้เลยไม่ได้ ปึ๊บ เฮ้ยโดนแน่แล้ว อ่าแน่ <laughs> เออ โดนเหวี่ยงก่อนว่ะ วู้ฮู้ ปึ๊บ skill F หนี งงเด้ ดึงมาแน่ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอ้าว ตุ่ม เฮ้ยเอา วู้ฮู้ นี่โจกมันเข้าไป ดึงกลับมา <laughs> ไม่โดนว่ะ อืมฮึบ ฮึบ เฮ้ยเอา skill ไหนดี <laughs> ไม่ถึง เมื่อกี้ลังงงอยู่ skill ไหนดี ตุ่ม ยังไม่ตายอีกเหรอ เอา นี่ จกเออแค่นี้ก็จบแล้วเพื่อน ตายยากตายเย็นเหลือเกิน เฮ้ยใครมาใครมา ปึ๊บดึงมาเน่ปึ๊บ skill หมดแล้ว โทษทีกดมั่วไปหน่อย เออ โดนอย่างนี้ก็ตายดิครับ หืมใครอะ นี่ สวัสดีครับ ปึ๊บปึ๊บแตก <laughs> เขาเดินมาเฉยๆ ก็ไปฆ่าเขา เฮ้ยเรามาล่าโจรสลัดไงเราไม่ได้แบบว่ามา พี วี พี หรือหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ เราเจอโจรสลัดเราก็ล่าเลย เฮ้ยแมมมอสว่ะ เฮ้ยเรายังแปลงร่างไม่ได้เพิ่งเข้าเซิร์ฟมา เฮ้ยอะไรแมมมอส เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงกลับมาแน่เฮ้ย skill นี้ไปแล้วก็กระโดด F ตุ่มออกมันเจิดขึ้นฟ้า เฮ้ยโคตรถึกอ่ะ อือ อือ มาเลยเพื่อนโย่ ตุ่มเอาทำไมเราไปไกลเองวะ เออ เยสแปมคายโซ่ เฮ้ยเฮ้ยย่าเอ้ยงำงำงำ <laughs> ช้างแมมมอสทนแง้ม เอ้ยกด F เลยเหรอกด F เลยเหรอเอ้ยเอ้ยมันไถมันไถ เราก็สแปมมันอยู่ ตุ่ม ย่า ย่า เฮ้ยจะหนีไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไอแมมมอสตัวนี้ เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยวะอืมได้แล้ววะ ขอบใจเพื่อนแต่ไม่ต้องช่วย <laughs> กลับมาอีกก่อนเพื่อน เยอะตุ่ม เปิดยังเปิดยัง ตุ่ม เงียบๆยังไม่เปิด พี วี พี เปิดเปิดแล้วว่ะเบื่อเป็นไดโนเสาร์แล้วกลับร่างดีกว่า เออกลับร่างดิเพื่อน ตุ่ม ดูดดูดดูด เฮ้ย อ้าว อ้าวเขากระตุกปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน <laughs> ไม่ฆ่าไม่ฆ่า พามาเด้ เอ๊บ เฮ้ยมันอันเตะแต่มันไม่ได้สายผล เอ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าว พามันตัวใหญ่แล้วเราแบบ เราจะเขาเรียกว่าอะไรมันเบี้ยว องศามันจะเบี้ยว ยึบ อ้าว ยึบ ดึงกลับมาเน่อ้าวมันหลบ แล้วผลแสงใครวะน่ะ ปึ๊บปึ๊บอ้าวตุ่ม ดึงมานี่ เฮ้ยใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเพิ่มทำไม ฉันกำลังสู้กับพาอยู่นะเฟ้ย ปึ๊บนี่ได้ได้ได้ เอาแกก็ T-rex เหรอ ปึ๊บอ้าวไม่เดิน เอ้ยยา เฮ้ยมีคอมโบด้วยเหรอ อืมตุ่ม อืม อ้าวอย่างนี้ก็ฉันยังเปิดไปได้อะเพื่อน อะไรอะไร ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเปิดได้ยังนี่ โดนนะ ตุ่ม คำรามแตก ตุ่ม <laughs> โดนเฉย สู้กันเปล่า โจรสลัดไม่มีใจที่จะสู้อ่ะ เฮ้ยใครแยกเงามา ปึ๊บ อ้าวเปิดปะเนี่ย เฮ้ย อ๋อทีมเราเมื่อกี้บอลเป็นสีเขียว เขาไม่เปิดเพื่อนนี่จัดการนี่ดีกว่าเนี่ย อ้าวทำไมยิงไม่ออก เออปุ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเพื่อนเราคอมโบเฉยดึงมาเนี่ย ปึ๊บตุ่มยอมโดนแช่ เฮ้ยอะไรนะ ตุ่ม โคตรมั่ว ไอ้นั่นก็ยังแยกร่างไม่จบนะ อ้าวยิงได้แล้ววะ เพื่อนจัดการมาเลย ให้เพื่อนฆ่าดีกว่า เพื่อนยังฆ่าไม่ได้เลย เฮ้ยอ้าวยัง อ้าวได้แล้วดีกว่า อ้าวไม่ได้ เพื่อนจัดการมาเด้ทำไมเพื่อนไม่จัดการมันวะเนี่ยฮะ เฮ้ย ผลสายฟ้าแต่จับไม่ได้หรอ ยิงสนับสนุนเพื่อนครับเพื่อนโดนลุมปะน่ะ เรายิงช่วยอยู่เพื่อน วิเพื่อนเก็บไปหนึ่งเก็บผีแล้วเก็บผีเพื่อนเปิดเผาแล้ว ตุ่ม <laughs> ยังไม่โดนมันหนีไปแล้ว ผลสายฟ้าต้องจับให้ได้ดิวะ มันแยกร่างครับตอนนี้เพื่อนโดน skill ผีโดนผีหลอกวิญญาณหลอน เฮ้ยเอาแล้วครับปุ้มเต็มเต็มเนี่ยดอกนะ ยังไงต่อโดนผีหลอก โดนผีหลอกครับ เออ เฮ้ย ผีมันเล่นเก่งหรือเพื่อนเรามันจับไม่ได้วะเนี่ย วันนี้มันจะตายปะเนี่ย โดนผีหลอก นายโดนผีหลอกแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ผีปานเพลิง หมุนหมุนหมุนแล้วหมุนละ ปึ๊บ เออได้แล้วว่ะเยี่ยมมาก นิ่ง ย่อ ปึ๊บปึ๊บ นี่ปึ๊บแล้วก็โดดตุ่ม เฮ้ยกลับมาแก้แค้น ย่อปึ๊บปึ๊บ เต็บเดิมปึ๊บ ปึ๊บกระโดดปุ๊บ อ้าวแต่ว่าเหมือนมันจะตายหมัดมังกรแล้วก่อน เฮ้ยมีคนมาเพิ่มเหรอนี่ อู้อันนี้น้ำแข็งวะ เฮ้ย ปึ๊บอัดเข้ามุมอ้าว เฮ้ย ปึ๊บ อ้าว ทำไมมันไม่เหมือนเดิม ดึงมานี่ กระโดดตุ่ม ง่ำ คำราม จ้ะ เฮ้ย ไม่ได้ งำ ปึ๊บโดด ปึ๊บเอ้าทำไมไม่ไป skill C แบบ skill C ทำไมผมไม่ไป เฮ้ยคนนี้สแปมด้วยปะ ใครจะเป็น T-rex ที่แท้จริง ซี่ปึ๊บ แตก เฮ้ยเราใครมาเพิ่ม คิซึเนะหรอฮะเยอะ สวยปะวะ ไม่ไหวต้องไหวตี งำงำงำ ปุ่ม ยืดงำ มาเลย มาเลย <laughs> มาเลย อืมอุ้ยเราก็โดนจก ตุ่ม งำงำงำ ปึ๊บ อีงำ มองไม่เห็นอืมได้ปะ <laughs> ได้คิดสุดเดะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
Bye.